ชมวัว คือบ่อนเลี้ยงมันคือดีคักแท้เนี่ย อ้วนเนาะ
มีหม่องเลี้ยงมันก็ไคแน่อยู่ดี
จักโตทั้งเบิดนี่
ควายเบิดนี่ก็บ่แม่นสิเท่าใดสองสี่หกแปดสิบสิบสอง
ป๊า ด
สอง
ไอ้รักเราก็มีงัวหลายขนาดนี้ ของครอบครัวบ่
บ่แล้วก็ของที่ข่อยล่ะ
อืม ไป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 
เออ โอ้ยจักสิใส่เสียวนั่น จักสิใส่น้ำสิมามีอยู่นี่
วัวสวยตัวสวยมีแต่ตัวงามๆมึงเนี่ย
น้ำบ่มีดอกปีนี้มันให้เฮาอันนั้นคือเก่าล่ะเฮาสิให้เฮาเลี้ยงวัวอยู่คือเก่าอยู่นี่
อืม แม่น อืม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  ขอเก็บ เก็บภาพสวยๆ ค่ะ สะอ่อนหญ้าเนาะ
ให้อยู่ปีนี้มันก็
โอ้คือคือสมัย คือสมัยซุมข่อยเลี้ยงแต่กี้แท้
ปีนี้ล่ะมันได้เลี้ยงเราหวยซุเทื่อก็แล้วเลยขังคอกแล้วปานนี้
ตัวอ้วน ติ
แม่น
<laughs> ป๊าดลูกมันมึงเนี่ย ว่า
เอ้ ไว้คืนมาหยังอีก ไปแม่
เข้าคอกเลยบ่บัดนี้
โอ้ยคำมืด
อืม
กินอ้อมห้วยอ้อมไปอ้อมมา มืดไปแล้วบ่มืดบ่เขาคอกหรอก
วัวมีแต่ตัวงามๆ ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้า อุ้ย ธรรมชาติ ธรรมชาติ หากินตามธรรมชาติจริงๆ สวย มันก็แบบ สวยงามไปตามธรรมชาติมันแหละ โอ้ ใครจะไปคิดว่าตรงนี้เมื่อก่อนนี้มันเป็นห้วยทั้งหมดเลย แต่ปัจจุบันนี้มันคือ น้ำหายไปหมดแล้ว อืม เป็นที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายของชาวบ้านไปหมดแล้ว โอ้ อุ๊ย มันรังแกกัน อืม อืม โอเค ฝากติดตามด้วยนะคะ